แนวทางในการใช้ชีวิตประจำวันอย่างไม่ประมาทกาดไม่ตกมาอีกแล้วค่ะพี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะ พี่พิงน้องป้าหมอเศรษฐีโชคพยากรณ์นะคะ กลับมาอีกแล้วค่ะพี่น้องค่ะ กลับมาทำนายดวงรายวันประจำวันที่ สี่ นะคะ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งตรงกับวัน พฤหัสบดีสีแสดสีส้มนั่นเองค่ะพี่น้องค่ะเนาะเป็นไงบ้างคะพี่น้องนะสบายดีกันหรือเปล่าคะฝากความคิดถึงความห่วงใยนะคะ พี่น้องที่อยู่ต่างประเทศด้วยนะคะป้าหมอเป็นห่วงนะคะ แล้วก็คิดว่า พี่น้องของป้าหมอทั้งในประเทศและต่างประเทศนะคะ คงจะสบายดีแล้วก็มีปัญหาอุปสรรคก็สามารถที่จะแก้ไขปัญหาได้เป็นอย่างดีทุกคนนะคะ เอาเป็นแบบนั้นกันนะคะ พี่น้องค่ะนะ แล้วก็ขอขอบคุณนะ พี่น้องคะที่ติดตามรับฟังรับชมนะอุดหนุนกันมานะคะ ไม่ว่าจะอุดหนุนในเรื่องของหินมงคลนะคะอุดหนุนในเรื่องของคอร์สออนไลน์ อุดหนุนในเรื่องของหน้าช่องนะคะ ทั้งหมดอันนี้ขอให้พี่น้องนะคะ ทุกผู้ทุกนามนะเจริญรุ่งเรืองค่ะพี่น้องค่ะนะโอเคค่ะ มาทำนายดวงรายวันกันนะ มาดูพี่น้องวันอาทิตย์ค่ะพี่น้อง สำหรับพี่น้องวันอาทิตย์นั้นเนี่ยทำนายโดยรวมบอกว่า ตอนนี้ก็มีโครงการนะคะ มีโครงการที่คิดอะไรไว้ในหัวเยอะแยะมากมายของพี่น้องวัน วันอาทิตย์นะคะ และก็ในวันพรุ่งนี้มีความรู้สึกว่าเราจะจัดการเรื่องใดเรื่องหนึ่ง และคิดว่ามันน่าจะจบนะคะพี่น้องค่ะนะป้าหมอจะทำนายไปในทางที่ดีก็แล้วกันทราบพี่น้องวันอาทิตย์ อย่างเช่นสิบเหรียญนั้นเนี่ยถ้าเรามีโครงการก่อนหน้านี้ อย่างเช่นมีพี่น้องหลายท่านนะทักมาอยู่นะคะ แล้วมันบังเอิญว่าขึ้นไพ่สิบเหรียญนะ ทักมาในเรื่องของป้าหมอคะ ต้องการที่จะขายบ้าน ขายช่อง ขายที่ขายทางนะคะ หรือแม้แต่เป็นนายหน้านะคะ จะโอเคไหม เพราะว่ายืดเยื้อมานาน ยืดเยื้อมานานนะคะ และบางท่านก็ยังบอกว่าถ้าสมมุติว่าเอ่อเจรจาหรือมีผู้ซื้อมีลูกค้าเข้ามาติดต่อเนี่ยนะคะ เอ่อปัญหาต่างๆไม่ว่าในเรื่องการเงินหรือความเป็นอยู่ในขณะนี้เนี่ยมันเหมือนกับว่าจะหลุดไปเลยนะคะ คือจบไปเลยนั่นเองป้าหมอจะทำนายให้พี่น้องวันอาทิตย์นะคะว่ามันจบนะ ถ้าในกรณีที่อย่างว่าเนี่ยยืดเยื้อยืดเยื้อมานานนะนะคะ แล้วมันมาติดโควิดเนี่ยไม่มีใครซื้อหรือซื้อแล้วไม่มีต่อรองหรืออย่างโน้นอย่างนี้ ในวันพรุ่งนี้เจรจาให้ดีนะคะพี่น้องค่ะนะจะสำเร็จละนะคือจบสักทีหนึ่งนะจบนะและถามว่าจบสวยไหมอันนี้เราก็ต้องดูไพ่ทักนะอ่าสำหรับอันนี้คือกรณีในเรื่องของเอ่อทรัพย์สินนะทรัพย์สินหรือกิจการที่เราทำอยู่นะคะในวันพรุ่งนี้นะและอีกตัวหนึ่งที่จะทำนายนะเฉพาะใบนี้ก็คือเดรสให้พี่น้องวันอาทิตย์นะคะระมัดระวังเรื่องของสุขภาพเด้อพี่น้องจ๋านะนะบางท่านก็อาจจะอาหารเป็นพิษก็ได้นะคะแล้วก็เป็นโรคกระเพาะก็ได้นะคะอ่าโรคลำไส้อักเสบก็ได้นะอย่างนี้นะแล้วก็มีเกณฑ์ที่ว่าจะไปโรงพยาบาลนะคะทำเรื่องใดเรื่องหนึ่งนั่นเองนะหรือพาใครไปโรงพยาบาลก็ได้สำหรับพี่น้องวันอาทิตย์ขอให้เกิดเรื่องดีๆนะคะพี่น้องจ๋านะค่ะและมาดูว่าไพ่ยิปซีทักพิเศษเรื่องอะไรนะคะ ไพ่ยิปซีทักพิเศษว่าจริงๆด้วยนะคะพี่น้องขานะสำเร็จนะโดยเฉพาะเรื่องของทรัพย์สินที่ดิน หรือธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องของนายหน้า นะคะนายหน้าที่ดินหรือประมาณนี้นะคะก็จะสำเร็จนะคะพี่น้องค่ะเนาะขึ้นไพ่ แปดเหรียญนะคะฉะนั้นแล้วจบเริ่มต้นใหม่คือพี่น้องวันอาทิตย์ค่ะในวันพรุ่งนี้ค่ะมาดูเลขนำโชคค่ะมีเลขเจ็ดนะคะมีเลขเจ็ดมีเลขหนึ่งมีเลขศูนย์แล้วก็มีเลขสามนะคะมีเลขเจ็ดมีเลขหนึ่งมีเลขศูนย์แล้วก็มีเลขสามนะคะพี่น้องวันอาทิตย์ค่ะอืมต่อไปมาดูพี่น้องวันจันทร์บ้างค่ะสำหรับพี่น้องวันจันทร์นั้นเนี่ยปรากฏว่านะคะขึ้นไพ่อ่า อาพระสังฆราชนะคะพี่น้องคะนะแล้วก็สองถ้วยแล้วก็อัศวินเหรียญ อ่ามีความรู้สึกว่าพี่น้องวันจันทร์ก็โอเคอยู่นะคะขายของดีขึ้นนะมีลูกค้าเข้ามาอุดหนุนนะคะพี่น้องคะนะสองถ้วยโชคดีในเรื่องความรักความสัมพันธ์และก็พี่น้องวันจันทร์ค่ะพี่น้องวันจันทร์ท่านไหนที่มีพันธะในเรื่องของพาหนะคือเรื่องรถของเราอย่างเช่นในลักษณะของการที่ณตอนนี้อย่างที่รู้นะคะในเรื่องของปัญหาของโควิดและถ้าเรามี พาหนะมีรถที่ใช้อยู่และต้องผ่อนชำระเนี่ยนะเราไม่มียอดเงินเข้ามานะคะเราก็สามารถที่จะเจรจาได้นะหรือพักหนี้ได้นะคะพี่น้องจ๋าเนาะอย่างนี้นะหรือถ้าใครคิดที่จะ ขายรถ นะขายรถนะคะปล่อยรถหรืออย่างไรนั้นเนี่ยพี่น้องวันจันทร์ไม่ต้องกังวลค่ะได้กำไรมานะไม่ขาดทุนนะเพราะว่ารถของเรานั้นเนี่ยแม่ยานางดีว่าอย่างนั้นก็จะให้คุณเรากลับมานะฉะนั้นพี่น้องวันจันทร์ก็ถือว่าโอเคนะคะในวันพรุ่งนี้และมาดูว่าไพ่ยิปซีทักพิเศษพี่น้องวันจันทร์เรื่องอะไรนะคะทักพิเศษว่านะเรื่องการงานก็เด่นนะคะโครงการอะไรที่คิดเอาไว้ลุยๆต่อได้เลยนะคะพี่น้องวันจันทร์นะเหนื่อยหน่อยค่ะแต่ว่าสำเร็จนะคะพี่น้องฉะนั้นพี่น้องวันจันทร์ลุยได้เลยนะคะดีเช่นเดียวกันกับพี่น้องวันอาทิตย์นะคะอ่ามาดูเลขนำโชคค่ะ มีเลขห้ามีเลขสองมีเลขหนึ่งและก็มีเลขหนึ่งนะคะมีห้า สอง หนึ่ง หนึ่งนะคะพี่น้องวันจันทร์ค่ะค่ะต่อไปมาดูพี่น้องวันอังคาร สำหรับพี่น้องวันอังคารนะคะป้าหมออยากจะบอกว่าพี่น้องวันอังคารนั้นเนี่ยก็เริ่มคลี่คลายและมีความรู้สึกว่าอ่า มีในลักษณะของการขยับขยายหรือรอโอกาสรอจังหวะที่จะทำอะไรสักอย่างหนึ่งแต่ถ้าเกิดว่าขึ้นก้าวไม้เท้านั้นแน่นอนค่ะเรื่องของการงานละนะถ้าใครที่จะขยายกิจการนั้นเนี่ยเขาชี้มานะคะพี่น้องค่ะนะอย่าเพิ่งใจร้อนเนาะก็ต้องดูจังหวะนี่นี่นอนรอก่อนนะเพราะว่าโอกาสณขณะนี้มันไม่ไม่มีอะไรที่แบบชัดเจนแน่นอนนะคะพี่น้องค่ะนะมันยัง มันยังไม่ไม่สามารถตอบโจทย์ในเรื่องของการลงทุนอะไรที่มันหนักๆได้แต่สำหรับใครที่ ทำงานอยู่แล้วมีงานประจำอยู่แล้วนะคะพี่น้องค่ะนะและ มันไม่ตอบโจทย์ในเรื่องของการเงินหรือรายได้เนี่ยพี่น้องวันอังคารก็จะต้องหาเม็ดเงินเข้ามาละค่ะเป็นรายได้เสริมเป็นงานเสริมนะคะเข้ามาละเนาะไม่อย่างนั้นแล้วเราก็จะจะติดดาบและเราก็มีภาระในเรื่องของการเงินมีภาระในเรื่องของหนี้สินเนี่ยที่ต้องที่จะต้องเดินไปให้ได้นะคะพี่น้องค่ะนะฉะนั้นแล้วเนี่ยมันจะมีสองส่วนในเรื่องของการงานแนะนำในเรื่องของการงานนั่นเองค่ะและก็ระมัดระวังในเรื่องของสุขภาพด้วยนะคะสุขภาพก็ไม่ค่อยโอเคจ้าพี่น้องวันอังคารบางท่านนะคะถ้าสีดาบนะโอเคนะคะพี่น้องค่ะเนาะอย่าไปจิตตกกับมันนะคะค่อยๆแกะค่อยๆแก้ไปนะคะมันเหมือนกันทุกคนละค่ะแม้แต่ป้าหมอก็เหมือนกันนะคะกระทบเหมือนกันค่ะแต่ป้าหมอสู้นะคะป้าหมอสู้ดิ้นดิ้นรนนะคะพร้อมกับในลักษณะของการดิ้นรนอย่างมีความหวังและมีหลักการมีความรู้นั่นเองค่ะพี่น้องค่ะนะค่ะและมาดูว่าไพ่ยิปซีทักพิเศษพี่น้องวันอังคารเรื่องอะไร สิ่งที่คิดเอาไว้นะคะสำเร็จนะคะพี่น้องค่ะนะสามถ้วยและก็มีโอกาสฉลองความสำเร็จในเรื่องอื่นๆนะคะเข้ามานะอย่างเช่นเราอาจจะปิดยอดขายได้นะคะอ่าค้าขายดีขึ้นนะคะทำ ยอดขายถึง ได้เงินเพิ่มนะคะมีลูกค้าเข้ามาอุดหนุนหรือประมาณนี้ก็ได้นะสำหรับพี่น้องวันอังคารฉะนั้นพี่น้องวันอังคารใครที่กังวลอยู่นะคะพี่น้องค่ะนะอย่าจิตตกตั้งใจทำเดินหน้าต่อไปค่ะมาดูเลขนำโชคค่ะมีเลขหนึ่งมีเลขเก้ามีเลขสี่มีเลขสามนะคะมีเลขหนึ่งมีเลขเก้ามีเลขสี่มีเลขสามนะคะพี่น้องวัน อังคารค่ะต่อไปมาดูพี่น้องวันพุธกลางวันค่ะ สำหรับพุธกลางวันนั้นนะคะก็มีในลักษณะว่ายังคงเงินหมุนอยู่นะคะพี่น้องค่ะนะแต่ว่าสำหรับสองเหรียญนั้นเนี่ยมันอาจจะ ทำนายไปได้สองลักษณะเกี่ยวกับเรื่องของการเงินณขณะนี้พี่น้องวันพุธกลางวันบางท่านนั้นอาจจะหมุนเงินจริงก็คือเงินน่ะเข้ามานะคะแล้วก็หมุนออกก็คือเราจะต้องใช้แต่สำหรับบางท่านน่ะในสองเหรียญก็อาจจะในลักษณะว่าเรามีเงินเยอะนะคะและเราสามารถที่จะลงทุนเพิ่ม เพื่อที่จะให้ กระแสเงินสดนั้นหมุนเวียนก็ได้นะคะพี่น้องค่ะนะแต่เราจะต้อง เอ่อศึกษามีข้อมูลในชิ้นงานในงานของเราที่ที่ลงทุนให้ดีนะคะให้มีความรู้และในวันพรุ่งนี้รอข่าวเรื่องอะไรอยู่นะคะก็ได้รับข่าวดีนะคะพี่น้องค่ะนะเรื่องอะไรอยู่ได้รับข่าวดีนะคะและบางท่านนั้นก็จะต้องออกเดินทางนะคะออกไปทำงานค่ะพี่น้องค่ะและมีความจิตตกว่าเราไม่อยากที่จะจากที่จากบ้านจากช่องหรือจากคนรักของเราด้วยความเป็นห่วงถ้าเป็นแบบนี้นี่ป้าหมออยากจะให้พี่น้องวัน พุธกลางวันนะคะก็ไม่ต้องจิตตกอะค่ะถ้าเกิดว่าไปแล้วเนี่ยอนาคตของเราดีกว่าที่ที่เดิมก็ไปได้เลยนะคะไม่ต้องกังวลค่ะเพื่ออนาคตนะอ่ะฉะนั้นก็ถือว่าเป็นเรื่องปกตินะคะไม่มีอะไรรุนแรงพี่น้องวันพุธกลางวันมาดูว่าไพ่ยิปซีทักพิเศษเรื่องอะไร ทักพิเศษดีมากเลยค่ะพี่น้องค่ะนะพี่น้องวันพุธกลางวัน ดูปาก ป้าหมอนะคะใครที่มีปัญหาเรื่องการเงินอยู่และต้องการเงินเข้ามาด่วนๆเพื่อทำอะไรก็แล้วแต่อย่างที่ป้าหมอว่าเนี่ยนะคะอ่าฉะนั้นพี่น้องค่ะนะใครที่ขอเครดิตเอาไว้ นะ จะ ผ่านนะคะมีคนช่วยเหลือเรื่องเงินทุนนะมีคนช่วยเหลือเรื่องการเงินนะคะพี่น้องวันพุธกลางวันนะ ดูปากป้าหมอค่ะนะพูดแล้วแบบอินอินนะ พี่น้องวันพุธกลางวันรอดแน่เกี่ยวกับเรื่องการเงินนะคะอืมการเงินจะมีเข้ามาแน่นะคะทางใดทางหนึ่งนั่นเองค่ะพี่น้องวันพุธกลางวันมาดูเลขนำโชคค่ะมีเลขสองมีเลขหกมีเลขแปดมีเลขหนึ่งนะคะมีเลขสองมีเลขหกมีเลขแปดมีเลข หนึ่งนะคะพี่น้องวันพุธกลางวันค่ะ ต่อไปมาดูพี่น้องวันพุธกลางคืนบ้างนะคะสำหรับพุธกลางคืนนะคะสองตัวออกมานั้นเนี่ยก็คือหก หกเหรียญแล้วก็ Temperance นะคะและก็อ่า Chariot พี่น้องวันพุธกลางคืนก็ ก็โอเคอยู่นะคะยังเขาเรียกว่าลื่นไหลประคับประคองไปได้โดยเฉพาะเรื่องการเงินก็ยังคงมีเครดิตอยู่ใครมีปัญหาเรื่องการเงินก็สามารถที่จะเจรจาผ่อนผันผ่อนชำระได้หรือมีเงินเข้ามาเพื่อเราได้หมุนเวียนใช้ในกิจการใช้ในครอบครัวได้นะคะอย่างที่เราไม่จิตตกมากนักนะคะพี่น้องวันพุธกลางคืนเนาะและก็ ถ้าเป็นแบบนี้ก็มีการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงโยกย้ายนะคะในอาจจะหน้าที่การงานในตำแหน่งงานหรือสถานที่ทำงานแต่เป็นไปในทางที่ดีนะคะพี่น้องค่ะนะและมีเกณฑ์ที่จะเดินทางออกนอกพื้นที่ทำกิจทำการประสานงานหาลูกค้าติดต่อเจรจาเหนื่อยหน่อยนะคะพี่น้องนะแต่สำเร็จนั่นเองค่ะพี่น้องวันพุธกลางคืนค่ะและมาดูว่าไพ่ยิปซีทักพิเศษเรื่องอะไรคะพี่น้องคะทักพิเศษว่าสำเร็จค่ะพี่น้องค่ะเนาะพี่น้องวันพุธกลางคืนเดินทางสำเร็จมีลูกค้ามีคำตอบใครว่างงานอยู่ก็จะได้งานทำแล้วนะคะพี่น้องคะจะได้งานทำแล้วนะคะอันนี้พูดเหมือนกับรีวิวขายสินค้าเลยจะได้งานทำแล้วนะคะพี่น้องคะจะมีลูกค้าเข้ามาอุดหนุนเพิ่ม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 ดีขึ้นนะ ดีอยู่แล้วดีขึ้นนะไม่มีวันตกอันนี้ป้าหมอให้พรไปด้วยนะคะพี่น้องวันพุธกลางคืนเนาะอ่ะมาดูเลขนำโชคค่ะมีเลขหก มีเลขหนึ่งมีเลขสี่มีเลขเจ็ดนะมีเลขหกมีเลขหนึ่งมีเลขสี่และก็มีเลขเจ็ดค่ะพี่น้องวันพุธกลางคืนค่ะ ต่อไปมาดูพี่น้องวันพฤหัสบดีสีแสดสีส้ม <laughs> นะคะมาและตัวและห้อยหัวมาเลย <laughs> นะคะพี่น้องห้อยหัวเครียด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 นะอะไรก็แล้วแต่ที่ผ่านมาหรือณขณะนี้โอ้ยหัวห้อยหัวทิ่มนะเน่เน่นะคะสมองออกไฟคิดอะไรไม่ออกคิดอยู่คนเดียวคิดแล้วไม่ได้ทำนะว่าอย่างนั้นแล้วก็วิตกกังวลครุ่นคิดแล้วก็อาจจะไม่สบายได้นะ ไม่สบายได้นะไพ่นี้นะอ่าก็คือตรงส่วนนี้นะแต่คิดเครียดมากเนี่ยจิตตกได้แล้วก็เสร็จแล้วก็ปวดหัวปวดไมเกรนนะแล้วก็ไม่สบายนะ อันนี้พี่น้องวันพฤหัสบดีค่ะถ้าขึ้นไพ่ใบนี้เนี่ย เราต้องเว้นระยะห่างกาดไม่ตกจริงๆด้วยนะคะอย่าไปอยู่ในที่ที่แออัด นะไม่ได้เพราะว่าขึ้นใบนี้นี่เราสุ่มเสี่ยงที่จะติด ในเรื่องของโรคร้ายไวรัสร้ายได้ นะฉะนั้นเตือนกับพี่น้องค่ะนะนี่แต่ถ้าสมมติเรากังวลเรื่องอื่นในวันพรุ่งนี้มีคำตอบทุกเรื่องค่ะพี่น้องค่ะเนาะไปถึงดวงดาวสิ่งที่เราได้วางแผนเอาไว้ได้คิดเอาไว้ ทำหรือมอบให้คนอื่นทำ จะสำเร็จตามที่เรามุ่งหวังนะคะ ยกเว้นว่าอย่าจิตตกและอย่าเครียดนะคะพี่น้องวันพฤหัสบดีค่ะ โอเคค่ะอ่าเอาอย่างนั้นเนี่ยป้าหมอคือเวลาทำนายเวลาอ่านเนี่ยในแต่ละวันเนี่ยป้าหมอก็จะพยายามที่จะแบบ แบบพยายามใส่ในความรู้สึกว่านะถ้ามันออกมาไม่ดีก็พยายามที่จะเตือนนะให้เราได้เห็นความตั้งใจจริงของป้าหมอ ในความที่อยากจะให้พี่น้องนะดีแก้ไขปัญหาได้นั่นเองค่ะพี่น้องวันพฤหัสบดีเนาะเอาอย่างนั้นแล้วมาดูว่าไพ่ยิปซีทักพิเศษเรื่องอะไร ถ้ามีการตัดสินใจอะไรในวันพรุ่งนี้นะคะพี่น้องค่ะเนาะพี่น้องวันพฤหัสบดีนะคะฟังป้าหมอนะคะเราอย่าอารมณ์ร้อนต้องมีเหตุผลนะคะต้องอย่าเป็นคนขี้โมโหขี้โกรธนะแล้วอย่าเป็นคนที่ใจร้อนใจด่วนใจเร็วใจง่ายนะคะหรือพูดกันแบบเจ็บกระดองใจก็คืออย่าเป็นคนมักง่ายนะคะเห็นอะไรฉาบฉวยมันจะทำให้เราเสียการเสียเสียทรัพย์นะคะแล้วก็เสียลาภได้นะคะพี่น้องวันพฤหัสบดีอันนี้ตัดสินใจอะไรจะต้องมีข้อมูลเหมือนไพ่เทพแห่งเวทมนต์ธรรมที่ที่เราวางแผนเอาไว้นั่นเองนะคะพี่น้องคะนะสติสติปัญญาจะเกิดและก็ถ้ามีการเดินทางด่วนๆในวันพรุ่งนี้ยังไม่มีแปลนให้เราระมัดระวังในเรื่องของการเดินทางด้วยนะคะพี่น้องค่ะนะค่ะมาดูเลขนำโชคค่ะมีเลขหนึ่งสองเจ็ดแล้วก็หนึ่งนะคะหนึ่งสองเจ็ดแล้วก็หนึ่งนะคะพี่น้องวันพฤหัสบดีค่ะต่อไปมาดูพี่น้องวันศุกร์บ้างนะคะสำหรับพี่น้องวันศุกร์ก็เอ้ยนะคะเนี่ยพี่น้องวันศุกร์ก่อนหน้านี้ก็อาจจะหนึ่งเดินทางสองอาจจะลงทุนทำอะไรสักอย่างหนึ่งอาจจะออกรถก็ได้นะคะสำหรับอัศวิน ถือถ้วยนะคะและก็มีบริวารคนรักให้การสนับสนุนช่วยเหลือและพยายามที่จะปรับให้เกิดการสมถะสมดุลนะคะก็คือหมายความว่าในเรื่องของการเงินนั้นเนี่ยพยายามประหยัดอดออมวางแผนนะเป็นตาช่างเนาะสำหรับพี่น้องวันศุกร์กับพ่อหมอถือว่าโอเคแต่ยังไม่วายที่จะวิตกกังวลนะคะในเรื่องของการเงินเช่นเดียวเช่นเดิมนะก็คือห้าเหรียญมีความรู้สึกว่าโอ้ยทำไมเราฝืดเราขยับตัวไม่ได้ลงทุนอะไรก็มันเหมือนกับว่าไม่ไม่สุดนะมีก็พยายามระมัดระวังกลัวว่าเงินจะคว่ำ กลัวว่าจะขาดทุนฉะนั้นเมื่อขึ้นไพ่ใบนี้นะคะถ้าเราลงมือทำอะไรไปแล้วเนี่ยทำไปค่ะพี่น้องค่ะนะมันจะสำเร็จผลแน่อย่าไปกังวลในในเรื่องของการเงินให้มันมากนักนะคะนะเราทำปัจจุบันให้ดีที่สุดค่ะพี่น้องวันศุกร์ค่ะเนาะอ่ะยกตัวอย่างง่ายๆนะลงทุนทำอะไรณขณะนี้มันยังไม่เห็นผลมันต้องรอเวลาถูกไหมแต่ว่าพี่น้องวันศุกร์นั้นกังวลละนะลงทุนแล้วเนี่ยมันจะขาดทุนไหมเนี่ยมันจะได้เงินกลับมาไหมทุนจะคืนไหมนี่ประมาณนี้เลยค่ะพี่น้องค่ะไม่มีเรื่องอะไรนี่ประมาณนี้เลยค่ะพี่น้องค่ะนะฉะนั้นพี่น้องวันศุกร์ค่ะทำปัจจุบันให้ดีที่สุดค่ะอนาคตดีแน่นะอนาคตดีแน่ค่ะพี่น้องค่ะนี่คือเรื่องปกตินะถ้าเราเอ่อรู้จักที่จะปล่อยวางนะคะ อย่างไพ่ตาช่างแบบนี้ เราก็จะไม่มีความทุกข์นั่นเองค่ะพี่น้องวันศุกร์มาดูว่าไพ่ยิปซีทักพิเศษเรื่องอะไรนะเห็นไหมเห็นไหมคะชี้มาเรียบร้อยเลยค่ะพี่น้องค่ะนะหนึ่งไม้เท้า สิ่งที่เราลงมือทำอยู่ณขณะนี้ไม่เห็นผลแต่อนาคตดีแน่ได้ไพ่หนึ่งไม้เท้าไพ่งานที่ดีมากๆค่ะพี่น้องวัน ศุกร์นะป้าหมอขอบอกนะคะเหมือนรีวิวขายของเลยขอบอกนะคะพี่น้องวันศุกร์นะใครที่ทำอะไรอยู่นะตอนนี้เพิ่งเริ่มและก็ยังมีความกังวลนี่ไม่ต้องกังวลค่ะทำไปเลยค่ะหรือใครที่ว่างงานอยู่ได้งานทำแน่เร็วๆนี้นะคะไม่เกินเดือนนี้แน่นะคะหรือใครที่คิดจะขยับขยายในส่วนของธุรกิจนะคะและลังเลว่าเอ๊ะขยายแล้วมันจะคว่ำไหมมันจะเจ๊งไหม เอาเลยค่ะนะจัดไปค่ะเป็นไพ่ที่ดีมากๆเราต้อง เขาเรียกว่าเราต้องศรัทธาในไพ่ที่เราเลือกนะคะก็แล้วก็คิดบวกตามไพ่ว่ามันดีนั่นเองค่ะพี่น้องวันศุกร์ค่ะ เหนื่อยอ่ะโอเคมาดูเลขนำโชคหนึ่งหนึ่ง แล้วก็ห้าหนึ่งนะคะ หนึ่งหนึ่งแล้วก็ห้าหนึ่งนะคะไพ่หมายเลขห้าเมื่อกี้ห้าเหรียญเกี่ยวกับเรื่องการเงินไพ่หมายเลขหนึ่งได้หมดเลยก็คือการงานจะสำเร็จนะคะพี่น้องวันศุกร์ค่ะอ่าต่อไปมาดูพี่น้องวันเสาร์ค่ะ สำหรับพี่น้องวันเสาร์นะคะปรากฏว่าเน่ราชินี พระจันทร์นะคะ The High Priestess แล้วก็สิบไม้เท้านะคะและก็นะคะอ่าขออีกใบหนึ่งนะคะและก็อ่าเด็กถือ เหรียญนะคะสำหรับเด็กถือเหรียญนั้นเนี่ยพี่น้องวัน วันเสาร์นะคะ พี่น้องวันเสาร์นั้นเนี่ยยังคงที่จะกังวลเหมือนกันนะคะแล้วก็ค่อยค่อนข้างที่จะ เครียดอะตึงเครียดอะนะคะแล้วก็วิตกกังวลเป็นห่วงตึงเครียดเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องการงานละเนาะ การงานว่าเออโอเคที่ทำอยู่เนี่ย มีความรู้สึกว่าทำนะคะ หนักงานหนักมากในในงานหนักมากนะทำทุกงานนะแต่ว่ายอดเงินนั้นเนี่ยมีความรู้สึกว่ามันไม่พอเพียงนะเราก็มีความรู้สึกว่าเอ๊ะมันเหนื่อยเปล่าหรือเปล่ามันเหนื่อยมากเลยอย่างนี้ ก็อันนี้ก็จะทำนายในลักษณะคนที่มีงานทำก่อน คนที่มีงานทำอยู่แล้วนะคะ เราคิดบวกๆเลยก็ดีกว่าว่างงานนะ ฉะนั้นเนี่ยทำ มีงานทำ เงินลด แต่ยังมีเงินเงินอยู่ เราก็ต้องทำ เราก็ต้องทำมันให้ดีที่สุดถ้าเราณขณะนี้เนี่ยพี่น้องวันเสาร์ค่ะเรายังไม่มีที่ไปเอาบอกกันตรงๆนะคือเรายังไม่รู้ว่า เราจะไปทำงานหรือเปลี่ยนงานอะ ไปตรงไหนเนี่ยเราก็ต้องทำปัจจุบันนี้ให้ดีที่สุดส่วนในเรื่องของการเงิน ได้มานะไม่คุ้มกับแรงนั้นเนี่ยเราก็จะต้องมา ประหยัดอดออมมาบริหารจัดการเรื่องการเงินของเราก่อนนะเพื่อเราจะได้ไม่มีความทุกข์ตึงเครียดนะคะและใคร ในกรณีที่ได้ลงลงมือทำหรือลงทุนทำไปเนี่ย และมันยังไม่เห็นเม็ดเงินอ่ะก็ต้องพยายามค่ะพี่น้องค่ะนะ มันจะมีเม็ดเงินเข้ามาแน่นี่อย่างนี้นะมีกำไรนะถึงแม้ว่ามันจะเป็นเด็กถือเหรียญหรือหนึ่งเหรียญก็ตามแต่ว่าเราค่อยๆมีกำไรเข้ามานะคะคือมียอดเงินเข้ามาให้เราได้หมุนใช้แน่นอนค่ะพี่น้องวันเสาร์นะคะฉะนั้นเราก็ต้องเลิกวิตกกังวลลงค่ะพี่น้องและมาดูว่าไพ่ยิปซีทักพิเศษเรื่องอะไรแน่เห็นไหมคะดีมากค่ะพี่น้องค่ะนะสิ่งที่เราวิตกกังวลนะคะและเหนื่อยไม่ทิ้งเปล่านะคะ The Sun ค่ะพี่น้องวันเสาร์ The Sun ค่ะคุณจะพบกับความสำเร็จพบกับทางออกทางสว่างจะมีโชคมีลาภเข้ามาทุกทิศทางสาธุนะขอให้พี่น้องวันเสาร์ เป็นแบบนี้นะคะพี่น้องค่ะนะค่ะมาดูเลขนำโชคค่ะมีเลขสองมีเลขหนึ่ง มีเลขศูนย์แล้วก็มีเลขเก้านะคะมีเลขสองมีเลขหนึ่งมีเลขศูนย์แล้วก็มีเลข เก้านะคะพี่น้องวันเสาร์ค่ะโอ้ยดีจังค่ะค่ะขอให้พี่น้องของป้าหมอนะคะพบทางออกทางสว่างนะคะมีโชคมีลาภนะคะมีงานทำนะคะมีเงินเข้ามานะคะอ่าและก็บริวารเกื้อหนุนนะคะพี่น้อง ทั้งแปดวันเกิดค่ะ สวัสดีค่ะ ไหว้งามๆค่ะพี่น้อง